Honda HRV ตัว ท็อปที่สุดตัว E Limited ป้ายแดงหนึ่งล้านห้าหมื่นบาทเปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่าห้าไร่ ตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายา สวัสดีครับผม Chawalit ครับกระบี่มือหนึ่งรถยนต์มือสองครับมารายงานตัวท่านนะครับเพื่อนครับวันนี้มีรถสวยๆอีกหนึ่งลำนะครับที่อยากนำเสนอท่านนะครับแต่ก่อนอื่นขอประกาศรับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อทุกสายพันธุ์ ใครมีรถจะขายไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งกระบะตู้แวนนะครับ ยุโรปญี่ปุ่นเกาหลีนะครับรถไฟฟ้งไฟฟ้าอะไรทุกๆอย่างนะครับเราขอประกาศรับซื้อรถคุณทุกรุ่นทุกยี่ห้อทุกสายพันธุ์ ให้ราคาดีไม่กดราคาเราเป็นนายทุนเราไม่ใช่นายหน้านะครับเพื่อนครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆมาขายให้กับเรา เรารับซื้อรถคุณอย่างแน่นอนครับเพื่อนๆครับนะฮะรถคันนี้นะฮะปีสิบเจ็ดเลขไมล์แปดหมื่นกิโลนะครับรถปีสิบเจ็ดเลขไมล์แปดหมื่นกิโลนะครับ Honda HRV ตัว ท็อปที่สุดตัว E Limited ป้ายแดงหนึ่งล้านห้าหมื่นบาท หนึ่งล้านห้าหมื่นบาทนะครับเพื่อนๆครับ สวยๆเลยนะฮะรถปีสิบเจ็ดนะครับ บอกให้เลยว่าเลขไมล์ก็น้อยๆนะน่าใช้น่าเป็นเจ้าของมากๆนะครับนะครับ กับราคานี้นะฮะเราขอขายท่านเพียงแค่นะเพื่อนๆฟังให้ดีๆนะฮะ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะฮะ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทซื้อในราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาป้ายแดงแต่ได้ลดสภาพ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆครับเชื่อไหมฮะ คุ้มมากๆเลยเป็นโอกาสที่ดีสำหรับ คนที่ชื่นชอบรถยนต์มือสองนะครับตอนนี้เอื้อมถึงแล้วป้ายแดงล้านกว่าบาทไม่ไหววันนี้มันลงมาเหลือครึ่งราคา สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทไหวแน่ๆเพื่อนๆซื้อไปได้เลยนะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวผมพาไปดูภายในกันนะ แปดหมื่นหกพัน กิโลแท้ๆเลยนะฮะเรารับประกันเลขไมล์แท้อย่างแน่นอนเป็นตัวท็อปที่สุดมี cruise control นะฮะทุกอย่างครบถ้วนภายในพวงมาลัยไม่มีริ้วรอยเลยเพื่อนๆฮะนะครับ สภาพใหม่มากๆเลยเพื่อนๆฮะมีจงมีจอให้นะครับ ทุกอย่างครบถ้วนเลยเพื่อนๆฮะนะครับ ใครหาอยู่รีบมาจับประจองเป็นเจ้าของได้เลยนะครับเพื่อนๆฮะ นะครับสวยแบบนี้หล่ออย่างนี้นะฮะมาที่รถบ้านคุณ Chawalit ได้เลยนะครับเราออกใบรับประกันการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อเปลี่ยนสีเปลี่ยนเครื่องกรองไม้ย้อมแมว ไฟไหม้น้ำท่วมไม้แท้โอนได้สวมซากสวมทะเบียนเป็นเบาะไฟฟ้าด้วยนะฮะนะครับคันนี้นะครับนะครับสวยจริงๆนะฮะครับ หนังตึงเปี้ยเลยนะฮะเบาะทุกจุดนะฮะสภาพดีขอชมเชยเจ้าของเก่าเลยนะว่าเขารักษารถดีมากเป็นรถมือเดียวป้ายแดงออกห้างเลยนะครับมาดูที่ว่ารถคันนี้เคยตีลังกามาหรือเปล่านะฮะรถคันนี้ไม่เคยชนอย่างแน่นอนไม่เคยคว่ำมานะครับเพราะว่าเม็ดอาร์คต่างๆอยู่ครบถ้วนเลยนะครับมาดูประตูบานที่สองเลยนะครับเพื่อนๆฮะประตูบานที่สองนะฮะ สวยๆเลยเห็นไหมฮะโอ้โหเดิมๆนะครับนะฮะเบาะหนังด้านในก็ตึงเฟี้ยเลยนะฮะ ใครหาอยู่รีบมาจับประจองเป็นเจ้าของซะนะครับ นะรถปีหนึ่งวิ่งแค่หมื่นกว่ากิโลเองนะฮะเพื่อนๆนะหมื่นสองพันโลนะครับถือว่าคุ้มมากๆแล้วรถเจ็ดปีแปดหมื่น หกพันโลปีหนึ่งวิ่ง หมื่นสองพันสองร้อยกิโลนะฮะตกเดือนละพันโลเองนะตกเดือนละพันโลนะครับนะครับตกวันละสามสิบสี่โลนะถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับรถคันนี้วิ่งวันละสามสิบสี่กิโลถือว่าคุ้มมากๆน่าใช้มากๆเลยนะครับเพื่อนๆครับนะฮะ นะใช้น้อยมากๆเลยนะฮะด้านหลังมีครีบฉลามอยู่ด้านบนมีสปอยเลอร์ไฟเบรกอยู่มีนะครับ มีไฟท้ายนะฮะสวยงามมากๆเลยนะครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันดีกว่านะฮะเพื่อนๆครับนะฮะนี่เพื่อนดูดิฮะ น็อตยึดฝากระโปรงก็สวยมากเลยนะฮะ นะแล้วก็ สันหลังบนซ้ายนะรอยซีลกาวรอยเม็ดอาร์คลื่นไหลลงมาข้างล่างนะฮะ ซ้ายยังไงขวาต้องอย่างนั้นนะฮะสวยงามมาก นะฮะแล้วก็สันหลังบนขวานะครับรอยเชื่อมรอยเม็ดอาร์ครอยซีลกาวต่างๆไหลลื่นลงข้างล่างนะสวย ห้องโดยสารต่างๆนะกว้างขวางนั่งสบายนะครับ นะสวยงามจริงๆนะแล้วก็ที่พักสัมภาระต่างๆนะฮะบอกให้เลยว่าใหญ่โตมโหฬารนะครับนะครับสวยงามนะฮะเพื่อนๆฮะ นี่ครับสวยงามสวยงามไม่เคยชนด้านล่างสีแห้งๆ ไม่รู้ไซส์นะของดีเกรด A มีรอยซีลกาวสีขาวๆขุ่นๆฮะ นี่คือจากโรงงานเลยนะครับเพื่อนๆครับนะฮะน้ำมันที่ใช้ได้นะมีตั้งแต่ อี สิบ อี ยี่สิบ อี แปดสิบห้า เก้าหนึ่ง เก้าห้า แก๊สโซฮอล์ได้หมดเลย Honda ดีอย่างหนึ่งนะฮะได้ถึง อี แปดสิบห้า ได้หมดเลยนะครับรถคันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะครับเพื่อนครับ ประตูนะฮะ หลังซ้ายนะฮะ บานรองสุดท้ายนะฮะสวยงามมาก ประตูบานสุดท้ายนะหน้าซ้ายตรงข้ามคนขับนะครับเพื่อนๆครับ สวยกริบเลยนะฮะนะครับโอ้โหนะภายในสวยมากนะฮะแผงประตูประตูใหม่เลี่ยมเละเลไลเลยเพื่อนฮะนะครับ สวยจริงๆใครหาอยู่รีบมาจับเลยนะฮะน็อตยึดฝากระโปรงฝั่งซ้ายไม่เคยถอดไม่เคยขยับนะครับเพื่อนครับซอกในสวยมากนะครับซุ้มหัวโช้คด้านซ้ายนะฮะเดิมหมดโอ้โห สุดๆไปเลยนะฮะผ่านไปที่คานหน้าปีกซ้ายนะฮะ คานหน้าตรงกลางเดิมหมดนะฮะเพื่อนฮะคานหน้าปีกขวาสวยนะฮะนะครับผ่านไปที่ซุ้มหัวหัวกะโหลกด้านขวานะฮะเดิมหมดเหมือนฝั่งซ้ายเลยนะฮะมีรอยเม็ดอาร์ครอยซีลกาวนูนๆมานะครับ น็อตยึดฝาโปรงด้านขวาเดิมหมดนะครับเพื่อนๆครับซอกมุมซอกในสวยนะฮะแผ่นสติ๊กเกอร์นะฮะสวยงามมากนะครับเพื่อนครับครับ นะ นะฮะ โอ้โห ซีลกาวฝากระโปรงต่างๆสวยมากเพื่อนๆฮะ สวยมากนะฮะนะฮะครับ สวยจริงๆนะห้องเครื่องแห้งๆสวยๆเดิมๆมีตา Honda อยู่ นะเสียงเครื่องเพราะเหลือเกินนะครับเพื่อนๆครับ เสียงเครื่องโคตรเพราะเลย แปดหมื่นหกพัน โล นะปีหนึ่งวิ่งหมื่นกิโล โคตรคุ้มเลยเพื่อนๆฮะวันหนึ่งวิ่งสามสิบสามกิโล ใช้น้อยมากๆนะครับใช้น้อยมากๆเรารับประกันเลขไมล์แท้นะเพื่อนฮะรับประกันเลขไมล์แท้นะครับเอาฮะผมสรุปให้ท่านฟังดีกว่าว่ารถคันนี้สวยหล่ออย่างไรนะเพื่อนครับแล้วก็น่าใช้แค่ไหนน่าเป็นเจ้าของไหมนะครับสรุปเลยนะฮะผมให้คะแนนเนี่ยเก้าเต็มสิบเลยฮะเพราะว่าเข้ารายการล่ารถสวยนะครับเข้ามาตรฐานหลักห้าข้อของผมคือหนึ่ง ไมล์น้อยสองสวยจัดสามประวัติครบสี่วิดีโอห้า ห้ารับประกันให้คุณ หนึ่งปีหรือ หนึ่งหมื่น กิโลล่ารถสวยกับ HRV ปีสิบเจ็ดคันนี้นะตัวท็อปที่สุด อี แอล นะครับเพื่อนๆครับเป็นเบาะไฟฟ้าแล้วนะครับนะครับแล้วก็ป้ายแดงล้านห้าหมื่นวันนี้มันลดราคาสุดพิเศษเหลือ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทกับเลขไมล์ต่ำมากๆนะฮะ แปดหมื่นหกพัน กิโลครับใครอยากได้รีบมาจับมาจองเป็นเจ้าของได้เลยนะครับเพื่อนครับ ผ่อนเดือนละนะครับ ผ่อนเดือนละ แปดพัน บาทนะฮะตลอดตลอดอายุสัญญาเลยนะครับผ่อนเดือนละ แปดพัน บาทนะครับเพื่อนๆฮะสนใจโทรมาเป็นเจ้าของได้เลยนะครับเป็นรถที่ขับดีจริงๆนะครับกับ HRV คันนี้นะฮะนะฮะขอบคุณที่มั่นใจที่ไว้ใจที่เชื่อใจมาตลอดกันมาตลอดนะครับนะครับตอนนี้เราย้ายโชว์รูมใหม่แล้วมาอยู่ที่ตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายานะครับนะฮะโชว์รูมมาตรฐานทันสมัยใหญ่ให้เพื่อนๆปลอดภัยในการ ซื้อขายรถยนต์มือสองนะครับซื้อรถมือสองแบบไม่ต้องกลัวอะไรเลยนะครับเพื่อนครับนะฮะฝากไว้อีกหนึ่งคันเลยนะครับนะฮะที่เราอยากนำเสนอให้คุณ สี่ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน ซื้อเงินสดไม่เสียแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซื้อได้เลยนะเล่มทะเบียนครบเอกสารครบคู่มือครบมาลองขับฟรีเลยนะครับลูกค้าต่างจังหวัดไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนตำบลอะไรอำเภออะไรจังหวัดอะไรเราจะตามไปส่ง จะตามไปส่งท่านถึงหน้าบ้านเลยนะครับเพื่อนครับซื้อรถที่นี่ง่ายนิดเดียวเพียงแค่โทรมานะเพียงแค่โทรมานะครับเบอร์นี้นะฮะศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด เจ็ด หก เจ็ด หก เจ็ด เจ็ด หรือ add ไลน์มาช่อง Chawalit Car นะฮะ car มีเติม S นะฮะนะครับ add มาเลยนะฮะและผมจะตอบท่านนะครับ สนใจรีบมาจำเลยนะฮะเพราะฉะนั้นรถที่นี่ขายไวเราคัดรถดีเกรด A คุณภาพสูงนะครับไม่หลอกลูกค้านะครับและรับประกันเลขไมล์แท้ทุกคันที่สำคัญเรากล้ารับประกันราคาซื้อคืนคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หากพบเจอว่าชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อเปลี่ยนสีเปลี่ยนเครื่องกอไม้ย้อมแมวไฟไหม้น้ำท่วมไมล์แท้โอนได้สวมซากสวมทะเบียนเรารับซื้อคืนทันทีนะฮะเราตรงไปตรงมาขายรถดีมีคุณธรรมนะฮะมีคุณธรรมไม่หลอกลูกค้านะครับครับขอบคุณนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ